วินิจฉัย
อืม
การแต่งงานของเพศเดียวกันนะครับ
อืม
ตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณนัยนาครับ
สวัสดี สวัสดีครับ อืม
อุ๋ย
อืม <laughs> สายหลุดไปนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวต่อเข้ามาใหม่นะครับ
ผิดผิดใช่ไหมที่ผมเปรยนานไปหน่อย
อืม <laughs> ไม่ใช่ฮะ
<laughs> นะฮะอ่าเดี๋ยวรอก่อนนะครับเพราะว่า
อืม อื ม
เอ่อเฮลั่นนะครับก็มีพาดหัวข่าวมาศาลรธนเปิดทางเพศเดียวกันแต่งงานได้
อืม
แต่ต้องออกกฎหมายรองรับนะครับอ่าก็มีมติเอกฉันท์นะครับ
อืม อืม อื ม ครับ
ประมวลแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปด
อืม
นะครับรองรับสมรสเพศชายหญิงไม่ขัดรัฐธรรมนูญ
อืม
นะครับแต่ว่าแต่งตั้งข้อสังเกตนะฮะรัฐสภาครม.แล้วก็หน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้อง
ครับ
ควรดำเนินการตรากฎหมายเพื่อรับรองสิทธิและหน้าที่บุคคล
อืม
ผู้มีความหลากหลายนะครับทางเพศต่อไปนะครับ
ครับ อืม
อันนี้เดี๋ยวไม่ทราบว่าอยู่ในสายหรือยังเอ่ยยังเนาะยังติดต่อไม่ได้นะครับอ่ะ
ครับ อืม
เดี๋ยวยังไงเราอ่านข่าวนี้ไปก่อนแล้วกัน
ครับผม
นะครับ ก็ในคดีแพ่งหมายเลขดำ
อืม
นะครับ เลขที่ยชพหนึ่งศูนย์ห้าหกทับสองห้าหกสามนะครับ
ครับ
คู่รักนะฮะที่มีเพศกำเนิดเป็นเพศหญิง
อืม
นะครับยื่นคำร้องขอจดทะเบียนสมรสเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อืม
นะครับแต่ถูกนายทะเบียนปฏิเสธนะครับก็ทำให้ทั้งสองรายเนี่ยยื่นคำร้องต่อศาลเยาวชนนะครับจึงส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาเพื่อวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญ
อืม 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 อืม
มาตรา สองร้อยสิบสอง ว่าประมวลกฎหมายแห่งแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ขัด
อืม
หรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา สี่ มาตรา ห้า มาตรายี่สิบห้า
อืม
มาตรายี่สิบหก
ครับ
และมาตรา
อืม
ยี่สิบเจ็ด หรือไม่นะครับ
อืม
โดยศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาแล้วเห็นว่ารัฐธรรมนูญมาตรา สี่ และมาตรา ห้า
ครับ
เป็นบททั่วไปที่วางหลักการคุ้มครอง
อืม
เกี่ยวกับศักดิ์ศรีและความเป็นมนุษย์สิทธิเสรีภาพ
ครับ
ความเสมอภาคของบุคคล
อืม
และความเป็นกฎหมายสูงสุดของรัฐธรรมนูญไว้
อืม
โดยมิได้มีข้อความใดที่คุ้มครองสิทธิหรือเสรีภาพของบุคคลไว้เป็นการเฉพาะไม่จำเป็นต้องวินิจฉัยในส่วนนี้นะครับแล้วก็มีมติเป็นเอกฉันท์ว่า
อืม ครับ อืม
ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตราหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปด
อืม
ไม่ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบห้า มาตรายี่สิบหก
อืม
และมาตรา ยี่สิบเจ็ด วรรคหนึ่งและวรรคสองและวรรคสาม
อืม
โดยมีข้อสังเกตว่ารัฐสภาคณะรัฐมนตรีและหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้อง
ครับ
สมควรดำเนินการตรากฎหมายเพื่อรับรองสิทธิและหน้าที่
อืม อืม
ของบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศต่อไป
อืม อืม
โดยผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปด บัญญัติไว้ว่า
อืม
การสมรสจะทำได้ต่อเมื่อชายและหญิงมีอายุ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์แล้วแต่ในกรณีที่มีเหตุอันสมควร
ครับ อืม
ศาลอาจอนุญาตให้ทำการสมรสก่อนนั้นได้นะครับอันนี้ก็เอ่อเป็นก็เป็นเบื้องต้นนะ
ครับ อืม
นะฮะแต่ว่าก็เหมือนเปิดทางอะนะครับเปิดทางเพศเดียวกันแต่งงานกันได้แม้จะยังไม่ได้เอ่อเรียกว่ามีการ
อืม ครับ อืม
ออกมาเป็นกฎหมายแบบฟันธงอะนะครับว่าได้แต่ว่าก็มีการเปิดทางแล้วตอนนี้อ่ะอยู่ในสายกับเรานะครับต่อสายได้แล้วสวัสดีครับคุณนัยนาครับ
ครับ อืม ครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นัยนาค่ะ
ครับผม
ครับผม ถือเป็นข่าวดีไหมฮะสำหรับพาดหัวข่าวที่ออกไปว่าเพศทางเลือกเฮศาลรัฐธรรมนูญเปิดทางเพศเดียวกันแต่งงานได้อย่างเงี้ยครับ
อืม อืม อืม
เอ่อ จริงๆแล้วมันมีการพาดหัวข่าวที่ยังไม่ค่อยชัดเจนนะคะ
อ่าใช่ใช่
อืม
มันเหมือนกับว่าบางหัวข่าวก็บอกว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า
ครับ
อืม
หนึ่งสี่สี่แปดเนี่ย
อืม
คือชายหญิงจะทำการสมรสกันได้เมื่อมีอายุสิบเจ็ดปีบริบูรณ์เนี่ยนะคะ
ครับ
อืม
เป็นมาตราหรือเป็นกฎหมายที่ไม่ได้ขัดรัฐธรรมนูญ
อืม ครับ
แต่ว่ามีข้อสังเกตว่า รัฐบาลนะคะหรือว่ารัฐสภาเนี่ยสถาบันที่มีหน้าที่ต้องดูแลเรื่องสิทธิเสรีภาพของประชาชนเนี่ยกับ มีที่มีหน้าที่จะต้องออกกฎหมายมาเพื่อให้ เอ่อกลุ่มหลากหลายทางเพศเนี่ยเขาสามารถที่จะก่อตั้งครอบครัวได้
อืม ครับ
ครับ
อันนี้เป็นความเห็นของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งก็คิดว่าน่าจะส่งผลทำให้เกิดการปฏิบัติโดยเร็วในภาครัฐบาลหรือว่าในภาคนิติบัญญัตินะฮะ
อืม อืม
ครับ
คือคือในส่วนของคนที่ เอ่อมีความเห็นว่า กลุ่มหลากหลายทางเพศหรือว่าชายหญิงเนี่ยเขาก็ควรจะแต่งงานหรือควรจะเอ่อ
อืม
ได้รับกฎหมายคุ้มครองเนี่ยในบรรทัดฐานเดียวกัน
ครับ
อืม
เพราะว่าถ้าเราจะมาออกกฎหมายให้กลุ่มหลากหลายทางเพศเอ่อได้สิทธิที่แตกต่างจากกลุ่มชายหญิงนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้รับสิทธิประโยชน์ที่น้อยกว่าชายหญิงต่างเพศที่เขาสมรสกันอยู่เนี่ยนะคะ
อืม
อืม
มันก็เป็นเรื่องของการเลือกปฏิบัติแล้วก็เป็นการทำให้พลเมือง ชายหญิงเนี่ยเป็นพลเมืองชั้นหนึ่งแล้วก็ กลุ่มหลากหลายทางเพศกลายเป็นพลเมืองชั้นสอง
ครับ
อืม
นึกออกไหมฮะเ
ครับ
นึกออกฮะ
พราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเหตุผลที่ทำให้กลุ่มหลากหลายทางเพศเนี่ยเขาไปยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
บอกว่าเขาต้องการจะได้สมรสในบรรทัดฐานเดียวกับชายหญิงรักต่างเพศตามประมวล
อืม
อืม
กฎหมายแพ่งและพาณิชย์ซึ่งจะได้สิทธิสวัสดิการ เอ่อเสมอเหมือนกันเพราะ
อืม
ครับ
เพราะเหตุว่าก่อนหน้านี้นะคะกระทรวงยุติธรรมเอ่อโดยกรมคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนเนี่ยนะคะ
ครับ
ครับ
ได้ ยกร่างพรบคู่ชีวิตมาเพื่อที่จะให้กลุ่มหลากหลายทางเพศเนี่ยสมรสไม่ใช่สมรสแต่งงานเขาเรียกว่าอะไรนะคะก่อตั้งครอบครัวเขาไม่ได้ใช้คำว่าสมรสนะคะ
อืม ครับ
ใช้คำว่าทำเอ่อเพื่อที่จะใช้ชีวิตคู่กันได้เขาใช้เขาถึงได้ตั้งชื่อว่าพรบคู่ชีวิต
อืม อืม
นี่ไอ้การใช้ชีวิตคู่กับการสมรสเนี่ยนะคะดูเหมือนว่าพอไปดูพจนานุกรมเนี่ย
อืม อืม
มันมีความหมายที่แตกต่างกันน่ะแล้วยิ่งพอไปดูรายละเอียดของกฎหมายในพรบคู่ชีวิตที่กรมคุ้มครองสิทธิกระทรวงยุติธรรมยกร่างมาก็พบว่า
อืม อืม อืม
สิทธิประโยชน์ที่เอ่อพรบคู่ชีวิตได้
อืม
ให้กับ กลุ่มหลากหลายทางเพศเนี่ยนะคะในการก่อตั้งครอบครัวเนี่ย
อืม อืม
ก็ได้น้อยกว่ากลุ่มชายหญิงรักต่างเพศที่เขาได้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งสี่สี่แปดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
สมรสอืม อืม อืม
ครับ
เนี่ยค่ะก็คือเขาก็เลยมีการรณรงค์กันว่าสมรสเท่าเทียมเห็นไหมฮะเขาติด
อืม
ครับ
แฮชแท็กเท่าเทียมทวิตเตอร์กันทั่วไป
นะ
อาใช่ครับ
หมดเนี่ยค่ะใช้คำว่าสมรสเท่าเทียม
อืม
ครับ
อืม
ค่ะ ค่ะ
อ๋อครับผม
ครับ อือฮึ
อ่าทีนี้เอ่ออยากให้ยอลองยกประเทศที่เอ่อเขามีการสมรสเท่าเทียมแบบเนี้ยฮะ
อือฮึ อือฮึ
ก็คือ แอล จี บี ที คิว สามารถสมรสกันได้แล้วก็มันมันมีผลออกมาอย่างไรเป็นรูปธรรมอย่างไรเงี้ยครับมีตอนนี้มีประเทศไหนแล้วบ้างครับที่ที่เขาอนุญาต
อือฮึ อือฮึ
ก็
ครับ
เออคือในในยุโรปก็มีหลายประเทศนะคะ
ครับผม
อือฮึ
อย่างอย่างเช่นอังกฤษหรือว่าเอ่อประเทศเอ่อเนเธอร์แลนด์ประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ
คือจริงๆแล้วเดี๋ยวเอ่ออยากให้ทำความเข้าใจกับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญสักนิดนึงก่อนจะไปต่างประเทศนะคะ
อ่าได้ได้ครับได้ครับ
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเนื่องจากว่ามันเอ่อการเอ่อแถลงข่าวจริงๆเป็นข่าวประชาสัมพันธ์ของศาลรัฐธรรมนูญก็ออกข่าวมาด้วยนะคะ
อืม
ครับ
อืม
เอ่อคือจริงๆเนี่ยผู้ที่ผู้ร้องเนี่ยก็คือหญิงรักหญิงคู่หนึ่ง
อืม
อืม
ซึ่งเขาเอ่อประสบอุบัติเหตุแล้วคนหนึ่งมีสวัสดิการสังคมอีกคนหนึ่งไม่มีเนี่ยนะคะเขาไม่
ครับ
อืม
สามารถที่จะ ได้รับสิทธิประโยชน์แล้วก็พอถึง
อืม
อือฮึ
เวลาต้องตัดสินใจผ่าตัดเนี่ย
ครับ
อืม
เขาไม่สามารถที่จะให้ความยินยอมกับหมอได้ด้วย
อืม
อืม
ตัวเขาเองเพราะว่า
อืม
อืม
ในระบบการสาธารณสุขบ้านเราเนี่ย
อืม
มันก็จะมีการตัดสินใจจากคนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าการตัดสินใจรักษาพยาบาลนั้นจะส่งผลกระทบต่อชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ ครับ
อือฮึ
ที่คู่เนี้ยเขาอยู่มาตั้งนานเขาไม่สามารถที่จะใช้สิทธินี้เขาก็รู้สึกว่าการที่เขาไม่สามารถที่จะมีครอบครัวที่เป็นทางการได้เนี่ยมันส่งผลกระทบต่อ
อืม อืม อืม
อืม
ชีวิตคู่ของเขาใช่ไหมคะเขา
สิทธิอืมครับ
อืม
ก็เลยมายื่นที่ศาลรัฐธรรมนูญ
อือฮึ
ทีนี้ตอนนี้อยากให้เอ่อสื่อเนี่ยช่วยเผยแพร่ให้เข้าใจนะคะว่า
ครับ
การที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยมาว่า
อืม
ประประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์หนึ่งสี่สี่แปดเนี่ยไม่ขัดรัฐธรรมนูญเนี่ย
อืม อืม
มันไม่ได้หมายความว่าหญิงรักหญิงคู่นี้ที่เขาไปยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะ
อืม อืม
เขาไม่ประสบความสำเร็จเขาพ่ายแพ้นะคะ
ครับ
อือฮึ
เพราะว่าสิ่งที่เขาเรียกร้องไปต่อศาลรัฐธรรมนูญคือเขาต้องการสมรส
ครับ
อืม
ตามมาตราหนึ่งสี่สี่แปดเนี่ย
อืม
เหมือนกับชายหญิงรักต่างเพศเพราะว่าเขาต้องการให้มีการแก้ไขว่าชายหญิงแต่สมรสกันได้เมื่ออายุสิบเจ็ดปีบริบูรณ์เนี่ยเป็นเป็นเปลี่ยนเป็นคำว่าบุคคลนะคะ
อ่า อืม อืม
ทุกคนเนี่ยค่ะไม่ต้องมีคำว่าชายหรือหญิงนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วคำว่าเพศชายหรือหญิงเนี่ยมันไม่ได้มีความจริงแท้และแน่นอนนะคะเรา
ครับ
อืม
เกิดมาอาจจะมีจูมีจิ๋มเนี่ย
อืม
เสร็จแล้วในอนาคตในชีวิตเราเนี่ยอาจจะ
อืม
ดำเนินไปจากประสบการณ์ของเราไปพบเจอกับผู้คน
อืม
รสนิยมทางเพศหรือว่าความ
อืม
อืม
รู้สึกความดึงดูด เอ่อของเราเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนไปก็ได้วันนี้เรารัก
อืม
คุณกอไก่พรุ่งนี้เราจะรักคุณขอไข่
อืม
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 เอ่อเราเพราะว่าคุณขอไข่เปลี่ยนเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนอะไรต่างๆนานาที่
อืม
ไม่ดีเหมือนเดิมแล้วเราก็สามารถที่จะไปรักคุณฮอนกฮูกต่อไปได้อะไรเงี้ย
อืม
ครับ
อืม
ซึ่งคุณฮอนกฮูกก็กลายเป็นหญิงรักหญิงอะไรเงี้ยขึ้นมา
อืม
ไม่ใช่เป็นผู้ชายเหมือนคุณกอไก่กับคุณขอไข่อย่างเงี้ย
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นเรื่องเหมือนกับว่าเราไม่รู้ว่าอนาคตเราพรุ่งนี้เราจะไปพบกับใคร
ครับ
อืม
เราจะเดินไปเจอกับอะไรไม่มีใครรู้อนาคตตัวเองใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยเหมือนกับว่าอยากจะเสนอให้ เอ่อมาตราหนึ่งสี่สี่แปดที่ใช้คำว่าชายหญิงเนี่ย
ครับ
ไม่ต้องใช้คำว่าชายหญิงได้ไหมเพราะจริงๆแล้วชีวิตคู่ของมนุษย์เราเนี่ย
อืม อืม
เออเราไม่รู้เลยเราจะไปตกหลุมรักกับใครอ่ะเราอาจจะตกหลุมรักกับคุณที่เป็นรักต่างเพศหรือเป็นเพศเดียวกับเราก็ได้ไง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือธรรมชาติที่แท้ของมนุษยชาตินะคะ
อืม
อันเนี้ยเออเดิมทีเรามีความเข้าใจที่ผิดๆเลยว่า
อืม
คนที่รักต่างเพศเท่านั้นถึงจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นไปตามธรรมชาติอันนี้องค์การอนามัยโลกเนี่ยได้ออกมา
อืม อืม อืม
ให้ความรู้ที่ถูกต้องแล้ว
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยเรียกร้องว่าเราควรจะใช้กฎหมายบรรทัดฐานเดียวกัน
อืม
นี่พอศาลรัฐธรรมนูญมีข่าวประชาสัมพันธ์มาว่า
อืม
มาตราหนึ่งสี่สี่แปดเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญไม่เห็นว่ามันขัดรัฐธรรมนูญนะ
อืม
ครับ
ซึ่งแต่ยังไม่ได้มีรายละเอียดเป็นเหตุผลเลยนะคะว่าการที่เขาบอกว่าไม่ขัดรัฐธรรมนูญนั้นเพราะอะไร
อืม อ่า
แล้วก็พอพอหลังจากนั้นก็มีคำขยายออกมาว่า
อืม
ศาลรัฐธรรมนูญมีข้อสังเกตว่า
อืม
รัฐบาลหรือนิติบัญญัติเนี่ยควรจะต้องออกกฎหมายมาคุ้มครองสิทธิของกลุ่มหลากหลายทางเพศ
ครับ
เท่ากับว่ากลุ่มหลากหลายทางเพศเขาถูกละเมิดสิทธิเขาไม่ได้รับการคุ้มครองสิทธิอะไรเงี้ยอันนี้เป็นความเห็นของศาลรัฐธรรมนูญ
อืม อืม
แต่ศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้ชี้ว่าเราจะต้องไปใช้กลุ่มหลากหลายทางเพศจะต้องไปใช้กฎหมายกฎหมายมาตราหนึ่งสี่สี่แปดนะ
มาตราไหนอืม
ครับอืม
อืม
นั่นน่ะเพราะฉะนั้นเราก็เลยกำลังรอดูว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยให้เหตุผลที่เป็นรายละเอียดว่าอย่างไร
อืม อืม
หรือศาลรัฐธรรมนูญจะเห็นได้ว่าไอ้การที่กฎหมายสมรสที่อยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ซึ่งออกมาตั้งเกือบร้อยปีมาแล้วเนี่ยนะ
ครับ
มันเป็นกฎหมายเก่าซึ่งมันออกมาจากความรู้เก่า
อืม
อืม
ว่าการที่เราจะสมรสกันก่อตั้งครอบครัวมันต้องเป็นคนต่างเพศเท่านั้นเป็น
อืม อืม
อืม
คนเพศเดียวกันก่อตั้งครอบครัวเป็นพวกผิดปกติอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
อันนี้เป็นความรู้ใน อดีตที่มันเป็นความผิดพลาดของเรา
อืม
ทำให้คนเนี่ย
อืม
อืม
ใช้ความรุนแรงหรือก่อให้เกิดความทุกข์ต่อกันนี่พอเรามีความรู้วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่มันก้าวหน้าขึ้น
อืม อืม
เขาก็แถลงกันมาทั่วโลกแล้วว่าเฮ้ย
ครับ
อืม
คนรักเพศเดียวกันเขาไม่ได้ป่วยไม่ได้เจ็บอะไรนะเป็นเรื่อง
อืม
อืม
ธรรมดา
ครับ
แล้วก็
อืม
ศาลอาจจะมีความเห็นอย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะว่านายนาเองมีความเห็นไว้อย่างนั้นว่า
ครับ อืม
ไอ้กฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยนะคะมันเป็นกฎหมายที่ออกมาเกือบร้อยปีเนี่ย
อืม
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 มันก็อยู่ในกรอบความคิดเดิมอ่ะคือมัน
อืม
ครับ
อยู่บนบรรทัดฐานที่ว่าผู้ชายเนี่ยเป็นผู้นำและผู้หญิงเป็นผู้ตาม
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าคำว่าชายหรือหญิงเนี่ยในความหมายของกฎหมายแพ่งเนี่ยนะคะ
อืม อืม
จะให้ผู้ชายเนี่ยมีบทบาท แบบหนึ่งและผู้หญิงมีบทบาทแบบหนึ่งใช่ไหมคะ
อืมอืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ ศาลอาจจะเห็นก็ได้ว่าเฮ้ยบุคคลจริงแล้วต้องเสมอกันในกฎหมายและได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายเท่าเทียมกัน
ครับ
ไอ้กฎหมายสมรสที่ให้ชายหญิงมาแต่งงานกันตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยมันอยู่ในกรอบวัฒนธรรมประเพณีหรือความเชื่อแบบเดิม
อืม
ครับ
ถ้าใครยังอยู่ในกรอบที่ต้องให้ผู้ชายเป็นผู้นำผู้หญิงเป็นผู้ตามอยู่ก็ ไปแต่งงานกันตามกฎหมายนี้อะไรเงี้ยนะคะ
อืม
อืม
แต่ ถ้าใครคิดว่าบุคคลย่อมเสมอกันในกฎหมายได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายเท่าเทียมกันเพศเป็นสิ่งสมมุติ
อืม
ไม่ได้มีอยู่จริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งทั่วโลกเขามีความเข้าใจหรือความรู้ในเรื่องพวกนี้กันหมดแล้วเนี่ยนะคะที่เป็น
ครับ
ครับ
อืม
สากลเนี่ยท่านก็อาจจะเสนอว่าเฮ้ย ก็มาออกกฎหมายอีกแบบนึงเลยท
อืม
อืม
ี่อาจจะเรียกว่าพรบคู่ชีวิตก็ได้ซึ่ง
อืม
ทั้งชายและหญิงที่ต้องการแต่งงานใน บรรทัดฐานที่เป็นสากลน่ะที่ไม่ต้องการให้มีใครเป็นผู้นำใครเป็นผู้ตามอ่ะก็
ครับ
อืม
อืม
สามารถจะมาแต่งงานกันตามกฎหมายใหม่นี้ก็ได้
อืม
อะไรอย่างนี้
อืม
เรานี่อันนี้นะคะก็เลยคิดว่าพอเราอ่านเอกสารที่ ทางศาลรัฐธรรมนูญแถลงมาเนี่ยมันเป็น
ครับ
อืม
เอกสารที่มันมีไม่กี่บรรทัดอ่ะ
อืม
อ่าใช่
เพราะฉะนั้นเราเองก็เลยกำลังรอฟังคำวินิจฉัยที่เป็นรายละเอียดนะคะ
ครับ
อืม
เข้าใจว่าทางศาลท่านเนี่ย
ครับ
จะต้องส่งไปที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางเพราะ
อืม
อ่า
เนื่องจากว่าคุณคุณคุณเพิ่มทรัพย์กับคุณพงเพชรสองคนเนี่ยเขาไปยื่นคำร้องที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง
ใช่ใช่ครับครับ
อืม
เออแล้วก็ คงจะศาลรัฐธรรมนูญท่านก็คงจะส่งคำวินิจฉัยฉบับเต็มเนี่ยนะคะ
ครับ
ไปให้ทางศาลเยาวชนและครอบครัวกลางอ่านให้ผู้ร้องฟังเขาก็คงจะเชิญผู้ร้องเชิญทนายผู้ร้องอะไรเงี้ยมาแล้วมานั่งฟังพร้อมๆกัน
อืม อืม
นี้อันนี้ค่ะถ้าถามความเห็นนัยนานะคะนัยนาก็เห็นว่า
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญท่านชี้ว่าหนึ่งสี่สี่แปดไม่ขัดรัฐธรรมนูญ
อืม
ครับ
ครับ
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าท่านปฏิเสธ
อืม
อืม
ว่าไม่ให้ คนรักเพศเดียวกันหญิงรักหญิงชายรักชายจะแต่งงานกันไม่ได้
อืม
อืม
ท่านยังช่วยรับรองด้วยซ้ำไปว่าคนหลากหลายทางเพศควรจะมีกฎหมาย
อืม
อืม
รับรอง
อืมอืม
ที่จะให้เขาก่อตั้งครอบครัวอย่างเป็นทางการซะ
อืม
ครับ
แต่รัฐบาลหรือฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยละเลยไม่ทำ
อ๋อ
อันเนี้ย
อ๋อ
ต้องว่าท่านช่วยการันตีรับรองให้ได้
อืม ครับ
ว่าไม่ขัด
ว่า
เออ
อืม
ประเทศเราเนี่ยถึงเวลาแล้ว
ครับ
ที่จะต้องรีบทำเรื่องนี้
อืม
อ้าว
อย่าปล่อยให้ประชาชนเดือดร้อนอยู่
เออ
เนี่ยค่ะอ่ะอันนี้คือความเห็นของนายนานะคะ
อืม
ครับผม
ครับผมนะฮะชัดเจนครับก็คือว่า
อืม ชัดเจนชัดเจนอืม
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยรักกันครอบครัวสมมติครอบครัวรับได้นะครับไปสร้างชีวิตกันเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาหรอกแต่ว่าปัญหาคือว่าพอไปรักกันปุ๊บไม่สามารถจดทะเบียนสมรสได้และเมื่อจดทะเบียนสมรสไม่ได้
อืม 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 อืม
อ่าการทำธุรกรรมต่างๆมันไม่เท่าเทียมกับคนต่างเพศที่แต่งงานกันนั่นคือปัญหา
มันก็ ใช่ อืม อืม
นะครับ
อืม
อืมนะฮะแล้วก็เอ่อคุณแอนนามองว่าเอ่ออย่างเช่น เอ่อกระทรวงเอ่อที่เป็นประเด็นถกเถียงกันมานานนะครับเรื่องของคู่สมรสในร่างกฎหมายคู่ชีวิตที่ที่จริงเท่ากันทุกอย่างเหลือเพียงสิทธิ์เอ่อสิทธิ์ในส่วนที่เกี่ยวกับสวัสดิการรัฐ
อืม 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 อืม
นะครับเช่นสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลของคู่สมรส แอลจี
อืม
บี ที คิว
อืม
ที่เป็นข้าราชการ
อืม
เนื่องจากไม่มีข้อมูลว่า
อืม
ในไทยเนี่ยนะฮะมี แอล จี บี ที คิว ที่เป็นข้าราชการมากแค่ไหนต้องใช้งบเท่าไหร่
อืม
กระทรวงการคลังขอเวลาสามปีเลยนะฮะ
อื
หลังกฎหมายฉบับใหม่ออกมาแล้วก็จะเร่งจัดการให้อันนี้ถือว่าช้าไปไหมฮะ
ม อืม อืม
ช้ามากค่ะ แล้วต้องเรา
ครับ
อืม
ต้องเรียกค่าเสียหายด้วยค่ะ ในฐานะพลเมือง
<chuckles>
ในฐานะเป็นพลเมืองไทยนะคะ
อืม ครับ
อืม
ต้องเรียกค่าเสียหายย้อนหลังเลยค่ะ
อื
โอ้โห
ก็ถือว่าที่ผ่านมาเนี่ยการละเลยที่ไม่มีกฎหมายให้เราก่อตั้งครอบครัวและใช้สิทธิในฐานะเป็น
ม อืม มันเสียหายนะอืม
ข้าราชการได้เนี่ยมันเสียหายเพราะว่าเราอ่ะเป็น
อืม
อืม
ข้าราชการครูอยู่เนี่ยเป็น
ครับ
สมมติว่าเป็นหญิงรักหญิงเนี่ย
อ่า
อืม
ในเมื่อเพื่อนครูเราคนอื่นเนี่ยเขามีคู่ชีวิตของเขาเขาเบิกค่ารักษาพยาบาลให้กันมีลูกเป็นโหลเขาก็เบิกกันได้หมดเนี่ย
อืม อืม อืม
อ่า
อืม
แต่เราเนี่ยไม่สามารถเบิกให้ใครให้
แต่เราทำไม่ได้
อืม
ให้ใครได้เลย
โอ
อันนี้ก็
้
อืม
ถือว่ามันเป็นการเลือกปฏิบัติที่ชัดเจนถูกไหมฮะ
ถูกต้อง
ใช่
แล้วข้อ
ถูกต้อง
ใช่
สำคัญเนี่ยยกตัวอย่างคุณเพิ่มทรัพย์เนี่ยนะคะ
อืม อืม
ฮะ
แกเกือบจะสูญเสียชีวิตเลยนะคะแต่ในที่สุดแกต้องพิการเนี่ยเดินไม่ถนัดเนี่ยเพราะ
อืม
อืม
การรักษามันไม่ทันท่วงทีไงคือ
อืม
อืม
แกเป็นคู่กันแกเดินทางไปด้วยกันแล้วแกประสบอุบัติเหตุเนี่ยถ้าแกตัดสินใจได้ด้วยคู่ของแกเองเนี่ยนะคะ
อืมอืม
แกไม่ต้องมารอเรียกคุณแม่คุณพ่อซึ่งต้องเดินทางนั่งรถข้ามเขามาเนี่ยเพราะบ้านแกอยู่แม่ฮ่องสอนเนี่ย
อืม ครับ โอ้โห
ก็ ก็ก็ แกก็จะมีโอกาสที่จะรักษาได้อย่างทันท่วงทีใช่ไหมคะอันนี้คือ
ใช่
อืม
ความเสียหายซึ่งเราคิดว่ากระทรวงการคลังนะมีพักต้องมาหิ้วรอสามปีเลยค่ะ
อืม
โอ้
แล้วไม่ต้องมาตั้งคำถามเลยค่ะว่ามีเงินพอหรือไม่
อืม
จริงๆแล้วพลเมืองทุกคนนะคะเมื่อ
เออ
อืม
คุณสมัครเข้ารับราชการเนี่ยคุณต้องรู้อยู่แล้วว่าทุกคนจะต้องมีครอบครัว
ใช่ ใช่
อืม
คุณก็ต้องยินดีที่จะต้องจ่ายสวัสดิการให้กับครอบครัวของเขาทุกคนถูกไหมคะทำไม
ถูกต้อง อืมใช่
ครับครับ
คุณจะต้องมาเปิดกระเป๋าดูว่าเออ แอลจี
อืม
บี ที เป็นข้าราชการจะมีตังค์จ่ายให้หรือเปล่างั้น
อืม
เวลาที่คุณรับเขาก็รับราชการคุณไม่เห็นไปตั้งคำถามแบบนี้เลยว่ามีเงิน
อืม
อืม
จ่ายหรือเปล่า
ใช่และและไอการ
อืม
ค่ะ
ไปตรวจสอบเรื่องนี้มันก็คงไม่ใช่ใครที่จะมานั่งตอบว่าอ๋อฉันเป็นคิวฉันเป็นอะไร
เอออืม
<laughs> มันคง
ใช่ไหมฮะ
คงดูไม่ไม่เข้าท่าเข้าทางเท่าไหร่นะฮะ
อืม
เอ่อ
ค่ะเพราะฉะนั้นปัญหาแบบนี้ค่ะเดนคิดว่ามันเป็นเพราะหน่วยราชการเราเนี่ยเ
ครับ
อืม
ขาไม่เข้าใจในเรื่องของเอ่อเพศสภาพและเพศวิถี
อืม
คือความเข้าใจแบบเดิมของพวกเราเนี่ยเราออกแบบกฎหมายมารองรับคนแค่สองเพศคือชายและหญิงนี่พอ
ครับ อืม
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 เรามาเจอเรื่องที่เราเกิดมาไม่เคย เชื่อ
อืม
อืม
หรือไม่เคยมีความรู้เรื่องนี้มาก่อนเราก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่ามันไม่มีหนทาง
อืม อืม อืม
ที่เราจะเปลี่ยนแปลงดังนั้น
อืม
ครับ
เรื่องนี้ค่ะ เวลาที่เราเห็นว่า เจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจตัดสินใจยิ่งระดับสูงมากเท่าไหร่นะคะ
อืม
พวกเราเนี่ยมองไม่ค่อยเห็นตัวเองว่าเราอยู่ในภาวะที่ถูกเลี้ยงดูมาให้ติดกรอบสองเพศคือชายหญิง
อืม ครับ
ครับ
นี่พอเขาเสนอว่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย
อืม
เราก็อยู่ในภาวะที่เหมือนกับว่าไปไม่เป็นน่ะ
อืม
แล้วก็ภาษาอังกฤษเขาเรียกโฮโมโฟเบีย
อืม
อืม
คือเป็นพวกเกลียดกลัวคนรักเพศเดียวกันเ
ครับ
เออ
ป็นพวกแบบว่าเห็นคนรักเพศเดียวกันแล้วเป็นคนที่ผิดปกติเลย
ปิดกั้นเลยอืม อืม
เลยเลยเลยไม่ไม่เห็นด้วยอ่ะ
อืม
กับการที่มีกฎหมายมีระเบียบอะไรที่จะมารองรับคนที่มีความหลากหลายทางเพศนะคะ
อืม
อืมนะครับเอ่อถ้าจะถ้าจะผลักดันกฎหมายเรื่องนี้ให้มันเป็นรูปธรรมสักทีเนี่ยนะครับคุณนัยนามองว่าเอ่ออย่างอย่างช้าที่สุดเนี่ยมันต้องให้เกิดขึ้นภายในระยะเวลาเท่าไหร่ครับ
ครับ ครับ
เออคิดว่าจริงๆแล้วมันต้องทำทันทีอ่ะที่ผ่านมานี่ก็
ทันที
อืม
ต้องถือช้ามากนะคะ
อืม
ผลักดันกันมาแปดปี
และถ้าเราพูดจนถึงความเสียหายเนี่ยอย่างยกตัวอย่างคุณเพิ่มทรัพย์เนี่ยที่แก
อืม
อืม
รักษาไม่ทันท่วงทีเนี่ยนะคะ
อืม
อืม
แล้วข้าราชการครูหลายคนเนี่ยไม่สามารถเบิกค่ารักษาพยาบาลให้กับคู่ของตัวเองได้จนกระทั่งเขาต้องไปรักษาตาม
อืม
บัตรทองแบบคนอนาถาอะไรเงี้ย
อืม
ทำให้เขาต้องเสียชีวิตไปอะไรก็ว่าไปเนี่ยรู้สึกจะมีตัวอย่างสองสามคนที่เขาออกมาให้ข้อมูลนะนะคะ
อืม
ครับ
เรียนคิดว่าเนี่ยคือสิ่งที่เป็นความเสียหายแล้วก็รัฐเองเนี่ยไม่ต้องรอเวลาอีกแล้วเนี่ยเมื่อเราเห็นความผิดพลาดของเราในอดีตเนี่ยเราต้องรีบแก้ไขที่ไม่ปล่อยไม่ไม่เอามรดกความเสียหายแบบนี้ส่งทอดให้ลูกหลานรุ่นต่อไปอะค่ะ
อืม ใช่ อืม
ครับ
เราต้องรีบ
อืม
เลยค่ะไม่ต้องรอเวลาเลยค่ะเพราะฉะนั้นเรียนมีความหวังว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะ
ใช่ อืม
ฮะ
ท่านจะมีคำวินิจฉัยและมีเหตุมีผลที่มีน้ำ
อืม
อืม
หนักเพียงพอที่จะ ทำให้หน่วยงานรัฐราชการต้องลงมือทำไม่รออีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กระตุ้นอืม
ครับ
ครับผมอืม
นะฮะอ่ะวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณคุณนัยนานะครับให้ทั้งความรู้แล้วก็ความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับ
ครับผม
ขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
ครับสวัสดี